สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันที่ EP 2 แล้วเนาะ EP นี้เราก็จะมาวาดดอกไม้นะคะ ดอกไม้ดอกใจเพื่อทำให้ผลงานเรามีสีสันมากขึ้นนะคะ ดอกที่จะวาดก็มีดอกฮิกิบานะแล้วก็ดอกอะไรไม่รู้นะคะสำหรับ OC อีกตัวหนึ่ง และในคลิปนี้ที่เราจะมาพูดมาบ่นกันเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกนะคะ เกริ่นไว้ก่อนเดี๋ยวลืม เรื่องแรกก็คือเราจะทำคลิปให้เป็นเวลามากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยเราอยากทำคลิป ASMR มากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องที่3เนี่ยก็คือเราอยากจะทำคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าวาดรูปตัวละครหรือว่าวาด OC ของตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ เราอยากจะทำคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะคะ เอาอย่างที่3ขึ้นมาเป็นอันดับ1ก่อนแล้วกัน เพราะว่านึกได้พอดี คือเราอยากจะทำคอนเทนต์อื่น เพราะว่าซูมว่าคนที่ดูเนี่ยอาจจะเบื่อผลงานแนวนี้ ได้ค่อนข้างไวเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเราเสพสื่ออะไรเยอะๆเนี่ยเราก็จะเบื่อได้ไวนะคะ เราก็เลยอยากจะทำผลงานอื่นๆออกมาด้วยนะคะ อย่างเช่นการวาด pattern หรือว่าวาดรูปดอกไม้ วาดรองเท้า วาดต้นไม้ วาดบ้าน วาดปลา วาดนก อะไรพวกนี้นะคะ แต่ก็แน่นอนว่ากลุ่มเป้าหมายเราก็จะสูญหายไปด้วยเช่นกันนะคะ และแน่นอนว่าดิฉันเคยทำแล้วนะคะ ดิฉันเคยทำงานฝีมือ เคยทำคลิปเกี่ยวกับงานฝีมือลงช่องนะคะ แล้วก็ทำวาดรูปแบบวาดรูปบนแคนวาสนะคะ ซึ่งมันก็ไม่สามารถเป็นไปได้เลยที่มันจะมีคนดูนะคะ คนดูน้อยมาก ฉันก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะคะ หรือเป็นเพราะว่าอัลกอริทึมมันไม่ดันนั่นเองนะคะ แต่ดิฉันก็จะพยายามลงแทรกๆปะปนกับผลงานอื่นๆนะคะ เรามาต่อกันเรื่องที่2นะคะ เรื่องที่2ก็คือคลิป ASMR นะคะ คลิป ASMR นี่เป็นอะไรที่ทำยากมากนะคะ ด้วยความที่ว่าบ้านของดิฉันนั้นมันเป็นบ้านไม้ เวลาคนพูดอะไรนิดหน่อยมันก็ได้ยินแล้วก็เข้าไมค์ของดิฉันไปหมดเลย ไม่จับแม้กระทั่งเสียงปากกาที่ฉันกำลังวาดรูปอยู่ คือมันไม่ดักอะไรเลยอะคือแบบเราไม่รู้ว่ามือถือมันอยู่ไกลหรือว่า มันเป็นเพราะอะไรนะคะ หรือว่าเสียงภายในบ้านมันก้องเกินไป แต่จริงๆเราก็อยู่ห้องห้องของเราอยู่ใกล้ห้องครัวได้แหละ เวลาทำอะไรนิดหน่อยมันก็แบบได้ยินแล้ว เดี๋ยวก็จะพยายามหาทางแบบว่าทำให้มันเกิดคลิป ASMR ขึ้นให้ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าแต่ละคลิปเราจะพูดอะไรเหมือนกัน แต่ถ้ามีเรื่องพูดเนี้ยมันก็จะตัดช้อยนี้ออกไปได้ค่อนข้างง่ายนะคะ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องที่ลงคลิปให้ตรงเวลามากขึ้น มันเป็นเรื่องที่ดีนะ ทุกคนว่าไหมมันเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก เพราะว่าการลงคลิปให้เป็นเวลาเนี่ย มันจะดีต่อตัวเราแล้วก็ดีต่อคนดู เพราะว่าพวกคุณเหล่าผู้ชมทั้งหลายจะได้รู้ว่าดิฉันจะลงคลิปช่วงเวลาไหนของวัน พวกคุณจะได้เตรียมใจ แล้วก็เตรียมขนมไว้รอชมคลิปของดิฉันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจอยากลงคลิปเป็นเวลามากขึ้น ก็เนื่องด้วยชีวิต <coughs> การทำงานในชีวิตจริงของเรามันไม่ประสานกันกับ การทำคลิปนะคะ ก็คือมันไม่เป็นเส้นขนาดนะมันเป็นแบบเส้นยึกยือ คือบางช่วงของชีวิตเราใน1ปีอ่ะ มันจะมีช่วงที่เราทำงานแบบ 100% ก็คือทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์เลย เราก็เลยจะไม่มีเวลามาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ เรื่องที่น่าเศร้าใจมากๆเลย แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่เราจะทำงานแค่เสาร์อาทิตย์ มันก็จะมีเวลาแบบ 100% อะที่เราจะมาทำคลิปให้ทุกคนดู มันเป็นอะไรที่น่าเหนื่อยหน่ายใจนะ เพราะว่าช่องเราอะจะร้างไปช่วงนึงเลยแบบ 2-3 เดือน บางทีก็4เดือนเลย คือแบบร้างไปด้วยแบบไม่มีเหตุผลอะไรเลย แบบร้างไปเฉยๆอะ มันก็เลยเป็นเรื่องน่าเศร้าใจ เพราะว่ามันเป็นแบบเนี้ยมาแบบหลายรอบแล้ว แล้วเราก็แบบไม่อยากทิ้งช่องไง แต่เราก็ไม่มีเวลาวาดรูปได้ไง เราก็เลยแบบจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะในการลงให้เป็นเวลา แล้วก็อาจจะแบบทำคลิป ลงไม่เยอะแล้วต่อจากนี้อาจจะลงแค่3คลิปต่ออาทิตย์ แล้วก็อาจจะมีคลิปช็อตแทรกเข้ามา เนาะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาสามารถแปลความได้ว่าเราจะทำให้ตารางงานของเรามันดีขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นผลดีต่อทุกคน พักจากเรื่องเครียดๆแล้วมาดูงานศิลปะของเราดีกว่านะคะ ผลงานชิ้นนี้นะคะก็คือไพ่นะคะที่มีตัวละคร อยู่ข้างบนและข้างล่างนะคะ รูปแบบของไพ่เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากไพ่ King Queen อะไรพวกนี้นะคะ เป็นไพ่ที่แบบว่าเขาเล่นกันโดยทั่วไป แต่ว่าอันเนี้ยเราใส่ความที่แบบว่าการเป็นแบบว่าไพ่ยิปซีลงไปด้วยนั่นก็คือไพ่ Lover นะคะ ที่มันจะมีคู่ชายหญิงเนาะ ความหมายโดยทั่วไปของไพ่นี้ก็คือความรักความสัมพันธ์การตัดสินใจบลาบลานะคะ เกี่ยวกับความรัก แต่ถ้าถามว่าอีก2ตัวละครนี้มันมีแบบเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงอะเราจะไม่บอกแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปบอกในคลิปต่อๆไปที่อาจจะมา ในตอนไหนใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะเราเล่นนะคะ ก็อาจจะมีมาถ้าแบบว่า เราแบบว่าเติบโตกว่านี้นะคะ ก็มีคนแบบว่าคนชอบเยอะ แล้วก็จะมาเล่านะคะ แต่ถ้าเราทำไปแล้วมันไม่มีคนชอบอ่ะ เราก็จะรู้สึกน้อยใจนะ เพราะว่าแบบคลิปที่ผ่านมาเราแบบเราไม่โอลิตื้อมันได้ไม่นานเลย เมื่อกี้เขาพูดอะไรคะ ทุกคนฟังรู้เรื่อง ใครฟังรู้เรื่องนะคะ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ว่าเมื่อกี้เราได้พูดอะไรออกไป เอาเป็นว่าคลิปต่อๆไปของเราเนี่ย มันจะเป็นอะไรก็สามารถกดใจกดติดตามไว้เพื่อดูผลงานว่าถ้ามันเสร็จแล้วเนี่ย หน้าตามันจะออกมาเป็นประมาณไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากลาทุกคนขอลาจากขอ จบไว้เพียงเท่านี้ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย